Back to the start. I know I've been playing.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องจอยอิ๊หวะอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะก็มีช่วงใหม่มาอีกแล้วนะคะ ก็ชื่อช่วงว่าสารทุกข์สุขดิบนะคะก็จะเมาท์มอยจอยๆอะไรกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนฝูงอะไรก็ว่ากันไปกับแบบชีวิตประจำวันความสุขความทุกข์ของชีอะไรอย่างเงี้ย วันนี้นะคะแขกรับเชิญนะเราขอเรียกว่าแขกรับเชิญหรือว่าแบบอย่างเงี้ยมันดูเป็นทางการเลยเนาะแขกรับเชิญคนแรกของเรานะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะต้องเป็นเพื่อนสนิทเราอยู่แล้วชิมีค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเพื่อนกันตั้งแต่แบบสมัยแบบตัวเล็กๆตั้งแต่อนุบาลหรืออะไรอย่างเงี้ยจะเป็นใครนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าน่าจะว่างแหละเดี๋ยวต้องลองโทรไปก่อน คืออะไรไม่รับสาย
ฮัลโหล ยังไงเอ่ย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สารทุกข์สุขดิบนะคะ แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพาวนะคะ
ตอนนี้เรียนที่ไหนคะพิมพราว
ตอนนี้เรียนที่ราชภัฏเชียงรายค่ะ ตอนนี้ก็คืออยู่เชียงรายที่หอพักค่ะ ยังไม่ได้กลับบ้านนะคะเพราะว่าเป็นโควิด
อ๋อก็คือกลับไม่ได้
ไม่ใช่เป็นโควิดนะคะที่บ้าน
<laughs> โอเค อ๋อแถวบ้านเป็นเหรอ
ก็เดี๋ยวแถวนี้นะคะ
อ๋อ ก็คือยังกลับไม่ได้อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ต้องอยู่นี้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าเราเรียนออนไลน์100%เราก็สอบออนไลน์ค่ะ
คือเรียน100%เลยใช่ไหมเรียนถึงเดือนไหนอ่ะ
แล้วตอนนี้นะคะทางมอเขาก็ มีข่าวออกมาเนาะว่าลดค่าเทอมให้50%เลย ก็คือดีมาก
ลด50%แล้วคือ ก็ดีจริงแล้วเรียนถึงเดือนไหนคือเรียนทั้งเทอมไหม
ใช่เราต้องเรียนทั้งเทอมเลยเทอมหนึ่งเนี่ยทั้งเทอมก็ตอนนี้ก็คือเทอมหนึ่งถ้าเรียนที่หนึ่งกำลังจะสอบ กลางภาค ใช่
ปังเนาะ นี่ก็เรียนทั้งเทอมเหมือนกันคือเพิ่งประกาศไปเมื่อวานซืนนี่ค่ะ ว่าเรียนทั้งเทอมเมื่อวานเนี่ย
เราก็คือ เราก็ตื่น8:50ค่ะแล้วก็มาเรียนค่ะก็คือปัง
คิดยังไงกับการเรียนออนไลน์คะรู้เรื่องอะไรยังไงไหม
เออก็มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะข้อดีก็คือเราไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากเนาะเราก็ลุกมาเรียนได้เลยอย่างเงี้ยมันก็ save เวลาตรงทำกิจกรรมกิจวัตรต่างๆก่อนไปเรียนเนาะแต่ว่าข้อเสียก็คือว่าคือการเรียนออนไลน์เนี่ยเหมือนกับว่าบางครั้งเราก็เปิดทิ้งไว้เราไม่ได้สนใจไงเราก็อาจจะไม่เข้า ใจแล้วก็เราก็ไม่กล้าถามเพราะว่า เพื่อนๆเนาะแบบแต่ละ section เขาก็มารวมเรียนรวมกับเราอย่างเงี้ยเราจะถามไปก็เออเดี๋ยวมันก็โปะนะแม่คือเราไม่ได้ฟังไง
โอเคเดี๋ยวมันจะโป๊ะเนาะ
เออไม่ถามเขาไปถามเพื่อนแทนเนาะ
เออโอเคถามเพื่อนอ่ะเป็นไงบ้างสบายดีไหมช่วงนี้
สบายดีค่ะก็ใช้ชีวิตเรื่อยๆเนาะธรรมดานี่แหละคือที่เนี้ยแบบออกไปข้างนอกก็คือต้องใส่แมสใส่อะไรไงก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม อ่า happy ปกติเนาะ
ใช่
เออแล้วเชียงรายไม่ค่อยมีคนเป็นเยอะเนี่ยแต่เชียงใหม่มีคนเป็นเยอะ
ใช่ก็ช่วงนี้ก็คือไม่ค่อยมีคนเป็นแล้วแต่ว่าช่วงก่อนหน้าเนี้ยก็อาจจะมีคนเดินทางเนี้ยเขาก็ติดจากการเดินทางมาบ้างประปรายเนาะ
อ๋อก็คือกลับมาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเนาะกลับภูมิลำเนา
ใช่ ก็คือเอามาติดที่นี่บ้างอะไรบ้างเงี้ยเหมือนกับว่าเขากลับมาหาครอบครัวเขาที่บ้านเขา เขาก็อาจจะติดเชื้อมาบ้างแต่มันก็โอเคแล้วนะตอนเนี้ย
เออโอเคแล้วหนึ่ง
เออโอเคแล้วหนึ่งก็คืออยู่ที่นี่เลยนะคะ
เอออยู่ที่นี่เลยปักหลักปักฐานอยู่นั่นเลย
ใช่แล้วก็มีแฟนก่อนนะแม่
พูดได้ไหมพี่จี
ไม่มีใครเลยฉันเหงามาก
เออโสดเนาะ
อะไร เออสดไปอะไรก่อนค่ะ
เอออะไรก่อน
น้ำแล้ว น้ำต้องเข้าแล้ว
เออสปอนเซอร์เข้าละหนึ่งสปอนเซอร์น้ำเหรอ
แล้วเป็นไงมาไงโทรมาคะ
เออก็นี่ไงก็แบบเอออยู่หอโอ้อยู่หอแบบอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยคิดคอนเทนต์อะไรอยู่เฉยๆก็แบบ
ไหนใช่ไหมคะ
เออคอนเทนต์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบทีแรกก็จะมาให้นั่งแบบมาเชิญมาเลยอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ยากเนาะต่างคนต่างอยู่คนละที่อะไรอย่างเงี้ยก็คือถือว่าแบบวิดีโอคอลน่าจะง่ายกว่าแล้วมันสะดวกกว่าด้วยอะไรอย่างงี้เนาะ
นะคะมันเลิศ
เออ
มันการเดินทาง
นั่นแหละก็ เออก็คือแบบคิดคอนเทนต์ขึ้นนี่อันนี้ขึ้นมาก็คือแบบเอออยากจะเมาท์มอยกับเพื่อนสาวเพื่อนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาอะไรอย่างงี้
ก็นึกว่าโทรมาทำไม
เออ
ไหนอะไรงี้
เออ
แล้วการเรียนเป็นไงบ้างคะเพื่อน
<laughs> การเรียนเหรอคะ top สามค่ะ
คือปังอยู่นะคะ
top สามนับจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ
เออ
<laughs>
ปังนะคะ จะมีเบา
เออเออเออ แต่เกรดรวมก็โอเคนะคะสำหรับตัวดิฉันเนาะเออแล้วเป็นไงบ้างคะเกรดที่ผ่านมาเทอมที่แล้วโอเคไหมดีไหม
ก็โอเคอยู่เทอมที่แล้วก็จะเป็นการเรียนแบบ คือ เรียนออนไลน์ด้วยแบบ onsite ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็ลง ไปก็โอเคอยู่เพราะว่าช่วงเทอมที่แล้วใช่ไหมมันกำลังเริ่มระบาดไงก็ยังจะเรียนห้องเรียนบ้าง แต่ตอนนี้คือเขาก็เปลี่ยน ตามสถานการณ์แล้วก็โอเคนะถือว่าโอเค
อืม
แต่ว่าคือเราเรียนครูนะคะคือดราม่าเยอะมากเวลานี้ ก็ต้องรับมือเนาะเพราะว่าเราเรียน4 ปีไงต้องรับมือกับเทอมสองเพราะว่าเทอมสองก็ต้องออกไปโรงเรียนยังไม่รู้เลยว่าเราจะได้สอนแบบไหน แล้วก็ใกล้แล้วนะคะทุกคนใกล้ที่จะสอบใบประกอบวิชาชีพเนาะเพราะว่าเราเรียน4
อืม
ปีไงเราต้องสอบวิชาชีพ
อืมอืมใช
ก็ถ้าแล้วก็เดือน
่
ไม่เลื่อนถ้าเลื่อนก็แล้วแต่เขาเลยเนาะ
เออใช่รู้สึกว่าเดือนตุลาเพราะว่าอันนี้ก็กรอกไปเหมือนกันกรอกไปแล้วกรอกเอกสาร
หนูไม่ได้อ่าน
เธอกรอกหรือยังยังไม่ได้กรอกเหรอลงทะเบียนหรือยัง
แล้วก็ลง เจอกันเจอกัน
อ๋อคือสอบที่เชียงรายเหมือนเดิมใช่ไหมสนามเชียงราย
ใหม่สนามสอบมาลงที่เชียงใหม่
เอ้าเหรอคือมารวมที่เชียงใหม่หมดเลยเหรอ
ใช่มันก็จะมีหลายที่อยู่นะแล้วแต่เขาเปิดอะอย่างเชียงใหม่พิษณุโลกอะไรนี้ก็มีมันแล้วแต่ที่เขาเปิดสนามสอบ
เออใช่ใช่เออเห็นอยู่ตอนสนามสอบเปิดอะฉันก็เข้าไปดูอยู่ เออเรียนครูภาษาไทยนี่ยากไหม
ยากมากค่ะ
อืมไม่เหมือนกับที่เราเรียนเนาะ
แต่ว่าเออเรียนภาษาไทยก็ไก่ฮอนฮูกอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่แกมันมีแบบว่าหลักภาษาอะไรอีกอะปวดหัวมาก
วรรณคดีไทยนี่ก็ต้อง
ปุ๊บปุ๊บ อ่ะ
<laughs> อ่ะอันนี้คือฝากถึงอาจารย์เลยคะหรือว่าไง
เฮ้ยฝากที่บ้านค่ะ
<laughs> โอเคฝากถึงที่บ้านเนาะ
แล้วนะคะ
เออ ไม่
แต่ตัวเองแล้วหนึ่ง
อืมอุ้ยไม่ได้เจอกันประมาณ2 เดือนกว่าเกือบ3 เดือนใช่ไหมถึงไหมถึงเนาะ
หน้าเราก็ปลอมเหมือนเดิมเนาะ
วันหน้าเราก็ปกตินะก็คือสวยๆปกติเลย
เรา จิ้มหน้าแบบเพลินๆไง
เออ
ดีเลย
เออหน้าธรรมชาติก็คือตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เราจะถามหนึ่งอย่างค่ะจะสงสัยมาก ต่างหูเหรอคะ
<laughs> ใช่ค่ะเราเป็นสายแฟชั่นไงค่ะเราต้องมีแบบอะไรเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ ของสะสมก็เมื่อ10 ปีก่อนใช่ไหมคะ
เออใช่ค่ะก็คือแบบเอามาอวดอะไรอย่างเงี้ยแบบเออกิ๊บเก๋ยูเรกาก็ช่วงนี้เห็น TikTok เออใน TikTok เขาทำกันไงแบบเออเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยย้อนยุคอย่างเงี้ยก็อยากย้อนยุคบ้าง
เออก็ให้อยู่เนาะ
นาก็ให้เหรอคะเออนี่ว่าจะไว้ผมยาวแล้วนะเธอว่าจะโอเคไหม
หุยสวยอยู่แก
สวยอยู่แปลว่าไม่สวยนะคะ
ได้อยู่
<laughs> ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ค่ะ ก็คือจะไว้ผมยาวไปเลยอะไรเงี้ยก็คือแบบ ก็รวบผมอะไรเงี้ยอุ้ยรวบผมก็ได้อยู่นะได้ดูโอลิมปิกไหมคะช่วงนี้
<laughs> ดูค่ะ
<laughs> รู้ไหมคะว่าเหรียญทองเหรียญแรกเนี่ยใครกีฬาอะไรได้
ก็เทควันโดสิ
เออ <laughs> ความรู้รอบตัวได้อยู่แล้วได้เจอเพื่อนฝูงอะไรบ้างไหมที่นู่นอ่ะ คืออยู่หออย่างเดียวเลยเหรอ
ก็เจอบ้าง อยู่หอบ้างอยู่ที่บ้านบ้างอย่างเงี้ย ไปไปมาๆแหละเพราะว่าเพื่อนที่ส่วนมากก็เป็นคนเชียงรายไงเขากลับบ้านเขาได้ปกติ ใกล้ด้วยนะ ไม่เหมือนบ้านเราบ้านเราไกล
เออจริงบ้านเราไกลจริงแล้วเป็นไงคะจองวัคซีนไหมได้ฉีดหรือยัง
ที่นี่ ก็จองนะจองผ่านทางแอปใช่ไหมมันเป็นของ
อ่า
กลางของจังหวัดเชียงรายให้มาจองได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็ต้องนำลงชื่อเข้ามาอีกทีนึง
อืม
เหมือนกับว่าเขาแค่ให้ลงชื่อความต้องการ
ความประสงค์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อะไรที่เป็นแบบว่า ไม่แน่นอน ไม่มีความแน่นอนในชีวิตค่ะ บอกเลย
อืมอุ๊ยอีกสองอีกมันก็เร็วเหมือนกันเนาะเราก็อีกปีครึ่งเองเนาะก็จะจบแล้วเนาะ
ใช่แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีความแน่นอนในชีวิตเลย
ว่าจะเป็นอะไร
ใช่คืออย่างทั่วไปเนี่ยอย่างก่อนหน้านี้2
เนาะ
ปี3 ปีนะเขาก็ยังตกงานก็มีนะ
โอ้จริง
ตกงานคือ เดี๋ยวนี้การเรียนปริญญาตรีอะก็คือไม่ได้หางานง่ายไม่ได้หางานสบายเหมือนแต่ก่อนก็คือ
จริงค่ะ
เนี่ยในความคิดก็คือเหมือนเรียนจบม.6 เลย คือไม่ได้แบบมีความมั่นคงอะไรเลยถึงว่าจะแม้ว่าจะเรียนแบบค่าเทอมแพงขนาดไหนก็ยังตกงานก็มี
เออมันก็จริงอันนี้จริงอยู่ไปเรื่อยๆก่อนเนาะเดี๋ยวก็มีงานทำเองแหละเนาะ
ใช่ก็ลงโรงเรียนไปก่อน
อืมแต่ก่อนอื่นในสนามแรกก็คือใบประกอบก่อน
ต้องเตรียมตัวนะคะ
เออโอ้แต่ดีนะที่เขาตัดวิชาเอกไปเนาะ
อีกประมาณ
ว่าไหม
อ๋อแน่นอนแล้วเหรอ
อืมตัดแน่นอนแล้วอันนี้นี่ เอ้ยเดี๋ยวก่อน อ๋อแสดงว่าเธอยังไม่ได้ลงใช่ไหมไม่ได้ลงแบบวิชาที่เขาให้ติ๊กใช่ไหม
ลงแล้วแต่ว่าคือช่วงนั้นก็คือมีข่าวดราม่าเยอะมากคือจะมีแบบว่าพูดดีไหมพูดได้ไหมคะพี่จี
พูดได้ค่ะเราเป็นประชาชน
มีสองฝ่ายนะคะก็คือเขาก็ถกเถียงกันเรื่องการสอบ วิชาเนาะวิชาเอกเพราะว่ามันจะเป็นความซ้ำซ้อนไง
อืม
ตัดไปก็ตอนนั้นก็คือกำลังถกเถียงกันอยู่ในเรื่องประเด็นนี้แต่ว่าหลังๆมานี่ก็คือมีแบบประเมินเนาะให้คนที่เรียน ครูใช่ไหมมากรอกอะไรเงี้ยความต้องการก็อย่างที่เห็นนะคะก็คือจะมีวิชา อังกฤษเนาะอังกฤษสื่อสารภาษาไทยสื่อสารแล้วก็เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ แล้วก็จะมีวิชาชีพครูก็คือมีสี่ตัวมีสี่ตัวหลักๆอ่ะก็คือจริงๆต้องมีอยู่ในอันเอกใช่ไหม
ใช
แต่
่
ก็ได้ติ๊กได้กรอกแล้วนะ
อืมอืม
แต่ว่า
ใช่ แล้วเหมือนเมื่อวานที่อันนี้ทำไปนะก็คือมันมีแบบ ติ๊กของครุสภาออกมาอะไรเงี้ยว่าสอบถามว่าเรามีความประสงค์ที่จะสอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วมันให้เลือกวิชามันจะมีแค่สี่วิชาเองตัดวิชาเอกไปเลย ก็ดีอยู่
เพราะ
ทีมตัดวิชาเอก
เพราะว่ามันก็ช่วยลดความ แบบซ้ำซ้อนได้จริงแต่ว่า ในข้างหน้าใช่ไหมถ้าเราไปสอบบรรจุเราก็ต้องได้สอบอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืมมันก็จริง
นี่ก็ถือว่ามันก็โอเคอยู่ที่ตัดออกไป
อืมก็ดี
จริงๆอะ สอบจริงๆคนให้เราเลยนะคะ
จริง
คน
ค่ะ
ใช่
เนาะแล้วเราเป็นปีแรกด้วยเนาะที่เรียนหลักสูตร4 ปีเนาะ
ใช่ก็คือวิชาละ300นะคะถ้าสอบไม่ได้ก็คือต้องไปสอบเรื่อยๆจนกว่าจะได้เนาะนี่ฝากไว้นะคะควรจะมี ควรจะมีโครงการครูคืนถิ่นกลับมาได้แล้วเนาะเพราะว่า คือถ้าเราได้ครูคืนถิ่นฟรีใช่ไหมไปบ้านไงเราไม่ต้องย้ายไปไหนเนี่ย
อ่ะนี่ขอถกประเด็นนี้ขึ้นมาใช่ไหมนี่เห็นเขาแชร์กันเอิงเอยอะไรอย่างเงี้ยก็คือโครงการครูคืนถิ่นก็คือจะมีปี65อย่างเงี้ยเป็น
ใช่
งงนะงงไหม
อะไรประมาณนี้แหละอีกประมาณ2 ปีมั้งก็จะเริ่มโครงการนี้ขึ้นมาอีกครั้ง
เอองงนะ
เราก็คือ
กูจบแล้ว
เออใช่แล้วเราก็คือได้สอบได้เรียน4 ปีใช่ไหมไปสอบใบประกอบเองใช่ไหมไปสอบบรรจุเองใช่ไหม
อืม อืม
แล้วก็ลงที่ไหนก็ไม่รู้เราจะสอบได้
อืม อ่ะรับ300รับ300คนต่อปีใช่ไหมหรือว่าต่อภาคไม่รู้อะถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่อย่างน้อยมันก็ทำให้เรามีโอกาสไงถ้าเราเตรียมตัวมาดีใช่ไหมแต่อันนี้คือเราไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลยเราก็ต้องมาเรียนเลยอะไรเงี้ยมันก็เสียเปรียบอยู่นะตรงเนี้ย
เสียเปรียบสิทำไมจะไม่เสียล่ะ
ไม่ต่อเอ่ย
ยังไงต่อเอ่ยก็คือไม่มีอะไรแล้วแหละก็คือถามเอยช่วงนี้ที่ไม่ได้เจออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวเราไปเที่ยวหาละกันที่เชียงรายเนาะ
โอเคมาได้ตลอดเลยแล้วแต่ว่าก็ต้องระวังโรคด้วยนะคือว่าการเดินทางช่วง
เออได้ เออจริงก็รอมันหายอะไรอย่างงี้ก่อนแล้วค่อยไปอย่างเงี้ยไปเที่ยวไปเอย
จนกว่าเราจะได้วัคซีนนะคะก็ประมาณอีก
5 65ค่ะ
ปี
อืม65 ค่ะ
หนึ่งปี
อืม1 ปี เลิศค่ะ
แล้วก็7 ปีค่ะ
อ๋อ
ค่ะตอนนี้นะคะก็ได้สร้างเพจการขายต้นไม้นะคะชื่อว่าต้นไม้หลังบ้านฉันนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะก็จะเป็นต้นไม้ที่สามารถปลูกในบ้านก็ได้ปลูกในห้องก็ได้แบบมินิมอลน่ารักน่ารักนะ จะมี นิดนึงเนาะ
<laughs>
เป็นเลยโปะไหมล่ะ แก คือก็ขายถูกมากเลยนะคะว่าสามารถส่งได้แล้วก็สามารถมารับได้ด้วยเนาะ
เออเออสวย
นี่ก็ เป็นแบบเครื่องฟอก ช่วยฟอกอากาศให้เราได้ด้วยเป็นเครื่องฟอกอากาศ
อืมอืม
น่ารักนะราคาเบาๆค่ะ
ค่ะ Facebook IG
ก็ Facebook นะคะชนิพานะคะแล้วก็ IG ก็พิมพ์เผาค่ะสามารถไปกดติดตามได้เลยนะคะ
อืมโอเค
ค่ะก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวไว้ค่อยคุยเม้าท์มอยกันใหม่เนาะโอกาสหน้าเนาะ
โอเค
เออสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะรักษาตัวเองด้วย See you ค่ะ
อยู่ค่ะ
บ๊ายบายจบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เดี๋ยววันหน้านะคะเราจะไปเมาส์มอยจอย89อะไรกับใครอีกนะคะในช่วงสารทุกข์สุขดิบของเรานะคะเราจะไปเมาส์มอยกับใครอีกก็รอติดตามไปที่ช่องจอยอิ๊หวะนะคะสำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ